เรา คงเป็นวงที่ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเล่นดนตรีให้ดีที่สุดอะครับ แค่รู้สึกว่าลงจากเวทีแล้วเราแฮปปี้กับโชว์ของเราแฮปปี้ที่คนดูเราแค่นั้นก็พอแล้วครับ
การรวมตัวของเราก็คือเหมือนเริ่มมาจากที่ว่าเล่นเป็นงานของภายในคณะค่ะ ก็คือเรียนอยู่คณะเดียวกัน แล้วก็มันจะมีงานประจำคณะที่จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาค่ะ ได้แบบรวมตัวกันเล่นดนตรี แล้วก็หลังจากนั้นพอมีงานอื่นๆข้างนอกก็เริ่มชวนกันไปเล่นเรื่อยๆค่ะ ส่วนที่มาของชื่อวงอันนี้คือ ต้องเท้าความก่อนว่าเรียนคณะกายภาพบำบัดค่ะ แล้วแบบช่วงนั้นเรียน Anatomy แล้วมันคือตำแหน่งตรงนี้ค่ะ Anatomical Snuff Box เอ้ย ใช่ถูกแล้ว
Snuff Box ถูกแล้ว
แล้วก็เลยผวนเป็น Snuff Bux
ใช่สนอบาสเออ
ก็ฟอร์มวงมาเป็นวงร็อกครับ แต่ว่าถึงเวลาจริงๆ ไม่ค่อยมีใครจ้างไปเล่นเพลงร็อก ส่วนใหญ่ก็คือจ้างไปเล่นเป็นหมอลำโจโจ้สามช่าครับ
ได้ครับเพลงสนุกสนุก
ครับคนไทยสนุกง่ายครับ
ไป entertain
คอยไปที
วงเรารวมตัวขึ้นมาเพราะว่าเล่นดนตรีแค่เพราะเราชอบเล่น แล้วก็รู้สึกสนุกในการที่ออกไปเล่นแล้วเห็นคนดูร้องตามหรือคนดูกระโดดอะครับ เราก็รู้สึกว่าแค่ออกไปเล่นแล้วเห็นเพื่อนๆ อาจจะเป็นเพื่อนในคณะ หรือว่าคนที่ไม่รู้จักผ่านมาแล้วมาเห็นวงเราแล้วแฮปปี้ถ่ายรูปไปลงถ่ายพวกเราไปลงเนี่ยครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นสุดยอดที่สุดแล้วครับ เรา คงเป็นวงที่ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเล่นดนตรีให้ดีที่สุดอะครับ แค่รู้สึกว่าลงจากเวทีแล้วเราแฮปปี้กับโชว์ของเราแฮปปี้ที่คนดูเราแค่นั้นก็พอแล้วครับ
ค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากก็คืออย่ากลัวที่จะผิดอะค่ะ คือหนูก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน คือหนูไม่เคยเล่นดนตรีมาก่อน เพิ่งเริ่มเล่นตอนขึ้นปีหนึ่งเลยค่ะ แต่หนูก็แค่คิดว่าก็อยากเล่น ก็ลองเล่น คือทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ถ้าเราอยากจะทำให้มันดี มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ทุ่มเทกับมันอยู่แล้วค่ะ คนที่เราเห็นว่าเขาเล่นเก่งมากๆ คือเขาทุ่มเทกับมันมากๆ และใช้เวลากับมันมากๆ ก็เลยคิดว่าการที่เราแบบใช้เวลากับมัน ตั้งใจทำมัน สุดท้ายแล้วมันก็จะออกมาดี
เพื่อนส่งมาก็แบบเฮ้ยมีเขาทักใช่ไอจีในในไอจีวงครับเอเอทักมาในไอจีวงก็บอกว่าเนี่ยเขาเขาแบบเขาเชิญพวกเราไปเล่นนะผมตกใจครับผมก็บอกเอาเลย
ไอจี
บอกเลยเอาเลยครับผมยังไม่ฟังรายละเอียดผมเอาเลยเพื่อน ครับประสบการณ์ใน
แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นงานแรกที่ได้ออกมาเล่นข้างนอกค่ะ คือปกติก็เล่นแค่ในงานคณะ อ่ะแล้วถ้ามีคนจ้างไปเล่นงานของมหาลัย ก็ตื่นเต้นแล้ว และอันนี้เป็นงานข้างนอกแบบข้างนอกออกไปอีกอะค่ะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของวงด้วยค่ะ
ก่อนที่ทุกคนจะได้อ่าเขาเรียกว่า จะได้ใช่ก่อนที่ทุกคนจะได้รับความสุขจากวง ETC นะครับ ก็รับความทุกข์จากพวกเรา
อาจจะยัง
พูดพูดเล่นครับก็ก็ก็รู้สึกดีใจครับว่า ก็อย่างแบบไม่ไม่เคยได้เล่นเปิดวงไหนเลยครับ มีครั้งแรกก็คือเปิดวง ETC เลย ใช่แล้วก็ฟังอยู่ด้วย ฟังอยู่แบบวงก็ฟังอยู่แล้วครับ เพื่อนก็ส่งมาให้ฟังตลอดครับ ETC ถึงจะไม่เล่นก็ ก็ฟัง
เพราะมันเล่นยาก
ใช่ครับก็ ก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดครับ